วันนี้ผมจะมาเล่านิทานของคุณตาให้ฟังครับ
ลูกผม รักคุณตามาก แล้วนิทานเรื่องนี้ก็ได้มาจากวันที่ไปรับคุณตา
ตามีนิทานอีกเรื่องหนึ่งได้สิมาบอกให้ฟังป่านนี้สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ เอ้กับไอ้ไก่ฟ้าน่ะมันไปเห็นไก่ฟ้าเกาะอยู่บนกิ่งไม้เด้โอ้น้ำลายมันไหลยืดไม่อยากกินน่ะ
ผมยังแอบฟังด้วยความสนุก
ว่าสวยงามที่เจ้ารับตาได้บ่ล่ะไอ้หมาจิ้งจอกเนี่ยอ้าปาก
เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
คุณตา คุณตา
โชคดีมีโรงพยาบาลอยู่แถวนั้น แต่ผมเพิ่งรู้ว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชน ในหัวมีแต่คำถาม ว่าหมอจะรับรักษาไหม แล้วจะหาเงินที่ไหนมาจ่าย
สบายใจได้ สิทธิ์ สามสิบบาทยุคใหม่ เจ็บป่วยฉุกเฉิน ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
มีสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่ง
ขอบคุณสามสิบบาทยุคใหม่
กระทรวงสาธารณสุข